ตามคำเรียกร้องของคนที่ขอกันมานานกับเกม Black วันนี้จะมาจัดให้ดูกันนะครับ นั่นนี่คือ part แรกของเกม Black เกมที่ผมอยากเล่นมาแล้วมาเล่นมานานแล้วเหมือนกันแล้วก็เล่นไม่จบ แต่ก็อยากมาลง YouTube ให้ท่านได้ดู อยากลงคลิปให้ท่านได้ดูเราจะได้ไปทางโหมดของ normal นะครับ แน่นอน part แรกแม่งเนี่ยยาว นั่งดูสองหนุ่มคนนี้คุยกันไป
Keller J, Sergeant First Class, serial number seven one seven eight four one two. Iran, Guatemala, Colombia, Croatia.
ระหว่างนี้ผมจะไม่พูดอะไรแทรกนะ ก็จะเงียบ
Very impressive.
I know what you're trying to do, sir. It ain't gonna work.
No, Sergeant Keller, you don't know what I'm trying to do. I'm here to clean up this mess. If you cooperate. If I walk out that door, everything you did will be declassified. You will be convicted. You will be discharged. You will spend the rest of your life in prison. Very well, Sergeant. Have it your way.
Wait. What do you want me to do?
Tell me everything you know about Seventh Wave.
Weapons dealers. Heavy hitters dealing mostly in high-spec, former Eastern Bloc hardware. Clients began to include terror cells. Seventh Wave was escalated to priority status after they took out nine agency spooks. Coordinated executions. Division wanted Seventh Wave taken out with extreme prejudice. Intel zeroed in on three possible targets. Valencia was the boss.
สูบบุหรี่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนไปสูบเหมือนกันนะครับ
Rubin and Yevtushenko were the muscle.
บุหรี่ไฟฟ้าก็เถอะ
Three teams were tasked with overwatch until it was time to take them out. I had one of those teams. Intel suspected the Brits, Chinese, and Israelis had teams in the area. Everyone was after these guys.
Who was the fourth man?
Gun for hire. Didn't think much of him at the time.
What went wrong?
ฟู
We got made.
และภารกิจของเราก็เริ่มอีกไม่ช้า หมา สี่วัน อิหร่าน สี่วันที่อิหร่าน เวลาเจ็ดโมง สามสิบหก น่าจะทุ่มหนึ่งทุ่มสามสิบหก เอ้ย โอ้โห การควบคุมมันก็จะหน่วงๆหน่อยครับเพราะ มัน โอ้ อุ้ย กดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเพื่อเก็บปืน ลูกซองโอเค แล้วไงต่อ กด อาร์ หนึ่ง ยิง ซ้ายขวา เปลี่ยนปืนโอเค พร้อม กด อาร์ สอง นั่ง เฮ้ย กดลง กดลงเพื่อ เพื่ออะไรอะ กดลงเพื่ออะไรวะ ยิงอะไรวะ เอาอะไรวะ เอาอะไรวะ เฮ้ย อือหือลั่นเข้าหัวไปดิ วะ โดนยิงโดนยิงโดนยิง เอาลั่นเข้าหัวไปดิ ไปดิไปดิ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม กูควบคุมช้าใจเย็นอ๋อกดลงเพื่อฮิว โอเค พวกใจเย็นพวกผมเล็งช้าพวก มาดิมาดิ ลูกซองไปดีเป่าหน้าให้ อุ๊ย เอ เค ได้ปะอยากเปลี่ยนเป็น เอ เค แทน แก้ว มีปืนพกกับ เอ เค เอาลูกซองดิ เฮ้ยต้องอย่างนี้ถูกปะ โว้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  โอ้โอ้กดกดกดขึ้นเพื่อเปลี่ยนโหมดการยิง อ่ะ ไอ้เหี้ยตอนเด็กๆกูเล่นไม่ได้ไงวะเนี่ย ตอนเด็กนี่กูโคตรเก่งเลยเนี่ยถ้าผมนี่โคตรเก่งเลยถ้าจะเล็งเนี่ยขนาดเนี้ย กดเลยกด X reload โอเค ไปต่อ ไปกันจ้า เก็บกระสุนเก็บกระสุน เอ่อเปิดซับไตเติลได้ป่าวะ โอเคไม่มีซับไตเติลเพราะฉะนั้นก็ ลุย
Copy that.
อุ๊ย
Evac en route. E T A five minutes.
ลุยแบบ ไม่มี ลุยแบบไม่อ่านซับเลยครับก็ใครฟังภาษาอังกฤษออกก็ นะครับรับเนื้อเรื่องไป ส่วนผมฟังไม่ออกผมก็จะเล่นให้ดูไป ค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออก วิ่ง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 เก็บกระสุน ว้าว เสียง อาร์ พี จี จากไหนอะ reload รอ เอ๊ะ คืออ๋อ อันนี้พวกเรานี่พวกเรา ไอ้นี่นี่พวก พวกศัตรู เออยิงแม่ง นี่กระสุนเลยมันเบาจัง อืมซัดไปเลย เอาวนวนวนมาแล้วมาแล้วไป เดี๋ยวระวังทางนี้ให้นะเพื่อน
Negative two nine. Q R F is en route to reinforce.
โอ้
Rally on their position and do what you can.
โอ้โอ้โอ้มันยิงมันยิง เอามันเอามันเอา เอาเดี๋ยววะไอ้พวกกี้ เอ้ยอย่าบังกระสุนปืนดิเพื่อน โดน โดน ไปยิงให้เข้าหัวนี่ง่ายสุดแล้ว ง่ายสุดนี่คือตายง่ายสุดนะ เหมือนพวกพวกพี่แกเขาจะมีอ่าเกาะ เลยยิงเข้ายากหน่อยแต่เรานี่ไม่มีเกาะอะไรเลย ก็เลยจะยิงเข้าง่ายหน่อย ตาย จัดไป โอ้โห ตาดมองไม่เห็นก็ตาดไปก่อน ทำอะไร ล่วง โหลด เข้าแล้วนะ เข้าแล้วเพื่อน โว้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  โอ๊ย ไม่เห็นโทษทีลืมเห็น
Copy that, Anvil seven one.
เข้าไปแล้ว
Provide overwatch for Echo five one.
ฉัน เข้าไปแล้วเพื่อน
They are moving to Rally Point Zebra, over.
นี่แหละอุ้ยอ๋อ collectible ไม่สนใจอยู่แล้วอะไรก็แล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้มาเก็บให้ดูแต่มาเล่นให้ดูโอ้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 โดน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  เหลือเครื่องเดียว เอ้า สาดแม่ง ข้างล่างเพื่อนจัดการอยู่เราก็เล่นข้างบนเอา โดน อ้าวไปกดฮิวทำไมวะเนี่ยฉัน มือลั่น นี่อะไรอ่ะ นี่เก็บไม่ได้ คือการควบคุมมันจะช้ามันจะหน่วงนิดๆนะครับเพราะ ใช้จอย ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ด ไม่ตั้งไม่จ้างด้วยว่าใช้คีย์บอร์ดใช้จอยเลย จอย พี เอส ห้า ด้วย รวยปะล่ะ เอาไปจี โอ๊ยชิบหายโดนกู อ๋อจะเล็งจะเล็ง ยิงได้วะยิงมัน อะไรกระสุนกูหรือกระสุนโอ้มันยิงมาจากนู่น ไอ้ดำๆนั่นคืออะไร อ๋อ ดูแหละ คือตรงนี้ถ้าถ้าเราถ้าผมยิงแต่แรกก็ก็กระตุ้มใช่ไหมเนี่ย ไอ้ดำๆตรงเนี้ย เดี๋ยวลงล่าง กดโอเพื่อกระแทกผัดท้ายกระแทก เพื่อนผมมาแล้ว โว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  อุ้ยนั่นก็มี อาร์ พี จี อยู่นะ เออหัวโผล่ก็แตกนะ แล้วเอา อาร์ พี จี ไปทำอะไร เราเอาไปยิงอะไรก่อน ยิงก็ดีเลยเหรอ บ้านะ อยู่ใกล้ขนาดนั้นยิงกันไม่โดนนะเพื่อน นี่ปะ เปิดทางไม่ใช่ นี่ปะ ไม่ใช่ อันงั้นเอาเป็นว่าเอาเอา เอ เค กูคืนมา เอ เค กูไปไหนอ่ะเฮ้ย เอ เค มา เออ ไม่เอาแล้ว โอ้ชิชิชิโอ้ยโน้ตบุ๊กเก็บเก็บดิ ไม่ได้อีก คืออะไรต้องยิงเหรอ โอเค โว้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 โน้ตบุ๊กเขามีไว้ใช้งานนะเขาไม่ได้เขามีไว้เล่นเกมมีไว้ทำงานไม่ได้มีไว้ยิง โอ้เป้าต้องโดน โอ้ยโอ้ย เอาเงยหน้ามาก็แตกกันนะ โอ้ยโอ้ย เอ้ยอยู่บ้านนิ่งๆที่ยิงไม่โดน เลื้อยเป็นงูเลยพวกนี้ สาดแม่งไปเลย ไหน นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมอืม เอากดฮิวแก ปาระเบิดกดอะไรอะ ปาระเบิดกดอะไรวะอ๋อ ดูแล หยอดไป หยอดไปหยอดหยอดไป หยอดไปหยอดไปไม่โดนไม่โดน ไม่ก็ยิงใช้จอยเลงโคตรกากเลยกู เออตอนเด็กๆเล่นไปได้ไงวะเนี่ยจะว่าไปก็เก่งเหมือนกันนะเอาเอา เอา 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 กูยอมตายก็ได้โอ้ยไม่ตายด้วย เฮ้ยเดี๋ยวติดอัลโหล
That. Evac en route. E T A five minutes.
ไม่ถึง
Hammerhead six two, this is Alpha two nine. We have eyes on two five.
อะไร
T Z receiving heavy fire.
สปริน
Multiple hostiles inbound from five one's location. Request A C one thirty gunship support.
Negative two nine. Q R F is en route to reinforce. Rally on their position and do what you can.
อ๋อถ้ามาทาง นี้ก็จะมี ซี่ให้ อ๋อ อันนี้เพิ่งรู้เนี่ยมาอีกทางหนึ่ง โอเค เปลี่ยนดิ ขอลองหน่อยดิ ซี่ เอาไงอ่ะ อุ้ยรัว รัวนะ รัวนะ
Let's get on top of it.
คือ หัวแตก อุ้ยเอาลูกหมด ร่วง ร่วง มาแล้วเพื่อนๆ
Reloading. Give me some fucking covering fire.
โอ้พังแม่งไปเลย อ๋อทีนี้พวกมันก็จะออกมาไม่ได้อ้าวไม่ใช่นี่วะ
Heads up.
ตาย
Moving out of the museum.
ยืนสาดอย่างนี้เลย
I'm going in.
คือวิ่งมาตัดตรงนี้ได้ด้วย อ๋อ คือตรงนี้จะตาย อุ้ยจุดเหลือนัดเดียว แวมโม สุนเต็ม โว้ว
This is Anvil seven one. Package is located. We are standing by in holding pattern, over.
Copy that, Anvil seven one.
ยิงให้มันโดน
Provide overwatch for Echo five one.
หน่อย
They are moving to Rally Point Zebra, over.
กูยิงไม่โดนคนเดียวพอแล้วเพื่อน
Copy that. On station.
โอ้ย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 จะหมดจะหมดโอ้ยอะเฮ้ย เอาเอา
They're coming in through the wall.
อะไรวะ เอาเอ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เพื่อนหัวหัวเพื่อนหัว เพื่อนไม่หลบเลย โอ้ยอย่าขวางทางดิวะ จะยิงหัวเพื่อนทิ้งดีไหมเนี่ย แฮ่ ขวางทางจังเลยวะเอ้ยเอาปืน เอ้ยเอาเอา เอาปืนบั๊กเอาตัวบั๊กไปด้วยไม่ใช่แค่ปืน เอาบั๊กแดกอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยเอา เอา บั๊กหมุนไม่จอไม่ได้เอาเอาบั๊กแดกเอาเอายังไงเดี๋ยวกู เอา กูจะแทกแม่งเลยกันเอา ไม่ต้องไปไหนอะวันเนี้ยอยู่แม่งแต่ตรงนี้แหละ อยู่กับบั๊ก มาดิ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยยิงไม่โดนนะ พวกออกมาจากพิพิธภัณฑ์ เข้าไป ไปข้างใน อืม โว้วโว้ว
This is Anvil seven one. Package has roped in. We are standing by
โอ้โอ้โอ้
Copy that, Anvil seven one.
สมัยก่อนนี่เกมแม่งโคตร ดีเลยนะเกมนี้
Provide overwatch for Echo five one. They are moving to Rally Point Zebra, over.
แม่งเป็นเกมที่แบบโอ้โห
Copy that.
ภาพอย่าง สวย
On station.
แต่ ส่วนมากไม่รู้จัก เพื่อนผมไม่ไม่รู้จักนะ Black อะ แต่ผมผมมารู้จักแต่ผมมารู้จักไม่ใช่พวกผมผมมารู้จัก เพราะเล่นอยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้จักอะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดทำไม โอ้ยเอาอ๋ออ๋อทำไมกูเดินติดติดวะ ของเก็บของเก็บของ ให้เพื่อนมันยิงไป เราออกไปเล่นข้างนอก ไหนวะ นี่นี่นี่ เฮ้ย อาร์ พี จี ลืม เดี๋ยวจัดให้ อาร์ พี จี อ่ะ ไม่ต้องห่วง โอ้ ล่วงไปซะ เอ้ย โอ๊ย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 ข้างหลังยิงข้างหลังยิงโอ๊ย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  เรากดไปชุดเองดีกว่าวะ เดี๋ยวรู้สึกว่ายิงโดน กว่ากดรัวๆเองโอ้โหแม่งมาแล้ว เอ้าระเบิดไปแดก ตู้มโดนพวกมึง ไอ้พวกนี้แม่งเกาะหนานี่ว่ะ อ้าย โอ๊ยแป๊บนึง มา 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 ปะกดแม่งเทียนทัดได้แหละ ลงล่างอ่ะ ต้องลงไปยิงข้างล่างแล้ว อ่าลงทางนี้โอเค มีเลือดให้เก็บมีกระสุนให้เก็บ นี่ถ้าเล่น hard จะเป็นยังไงวะเล่นเล่นระดับ Black Ops จะเป็นไงวะ โคตรยากเลยปะเนี่ย โอ้แม่งก็ยิงมันฟิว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  เพื่อนกูตายหมดยังวะเนี่ยไม่เห็นจะยิงอะไรเลย มาเข้ามาไอ้พวกทหาร พวกศัตรู ผู้ร้ายรวยหมด ผมว่าผมรู้แล้ว อาร์ พี จี ไว้ทำอะไร ก็แค่เล็ง สวยๆครับเพียว ว่าแล้วไว้ทำอย่างนี้นี่เอง แค่แหละ ลุยต่อเฮ้ย ทำไรวัยรุ่น กด อา สองเพื่อปาระเบิด รู้ก่อนที่พี่จะสอนอีกครับ พี่สอนผมช้าไปนะ โว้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  มาดิวะมาดิวะเอายิงไม่โดนเว้ยยิงไม่โดน โอเค ตรงนี้ให้เราเข้ามาเคลียร์เหรอ โว้โว้โว้ หัวแตก อะไรอะเกียร์ ตรงนี้เข้าไม่ได้ ยังมียิงมาอีกเหรอวะ อันไงโอ้ เข้าหัวไปดิพวก น่าจะเจ็บอยู่นะ ดอกนั้นเข้าหัว
Hammerhead six two, this is Echo five one. Package has escaped the net.
Hammerhead
I say again, package has escaped the net.
อ่าเรียก เหมือนว่า เขาจะเรียกเราไปแหละ
Do any helos have a visual? Over.
อ๋อครับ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  ทราบแล้ว เปลี่ยน
Stand by, five one.
เรากำลัง standby อยู่ครับกำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
five one, that is a negative. I do not see the package.
โอ้โหแม่งเยอะ
Hold your position and secure the location.
เล็งข้างบนก่อนแล้วกันเล็งข้างบนก่อนแล้วกันอืมล่วง
Copy.
มา
Be advised, target's times two still in the perimeter.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Target four has just entered the building west of Bravo team.
ใส่รถก่อนเลยมันอยู่ ต้องมีพวกอยู่ตรงรถนั่นแหละ เพื่อนจัดหน่อยเพื่อน เพื่อนกระสุนฟีนิตี้อ่ะเพื่อน เอาเดินสาดแม่งเลยละกันไอ้นี่อืม เพื่อนเหลือคนเดียวเหรอ ทำไมรู้สึกเหงา คนอื่นไปไหนหมดมาสามคนสี่คนไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันเงียบๆอุ้ยพังกระจกได้ เดินสำรวจทำไมวะกู ไม่ใช่ไม่ไม่ควรเดินสำรวจนะเกมอย่างนี้ มันเป็นเกม เอ พี เอส เดินเดินหน้า เดินหน้ายิง แค่มี object ให้เก็บตามด่านนิดๆหน่อยๆแต่ไม่รู้เก็บไปทำไมเหมือนกันเป็น collectible อะไรอย่างนี้เปล่า
Bravo here.
โอ้มา
I'm going in.
เอ้าเพื่อนนี่ว่ะ
Negative. Hold your position, Bravo.
กูยิงเพื่อนซะแล้วแม่ แล้วแต่งตัวคล้ายๆกันด้วยนะ
Moving to intercept.
โดน
You will hold your position, Bravo.
ตัวพุนไปซะพวกมึงอะ เก็บได้ดิ
I can't wait here. I'm moving out.
มุงมะนาวแปลว่าไอ้นี่แม่งเล่น อะไรอะไรได้แน่เลยรู้จักหมูมะนาวเนี่ย เข้ามาแล้ว ลองพร้อม อ๋อ